แบบคุณไม่ดื่มกันเหรอคะ
มีหมอบางคนชอบดื่มโคลานิดหน่อยหลังจากผ่าตัดคนไข้หลายๆเคสติดกัน มันช่วยเพิ่มน้ำตาลได้อย่างรวดเร็วนะ
ใช่ไหมล่ะคะ จะว่าไปแล้วการที่ฉันได้รับคัดเลือก ส่วนหนึ่งก็เป็นความดีความชอบคุณด้วยอีกอย่างปกติแล้วคุณก็คอยช่วยเหลืออาจารย์หลินตลอด ถึงแม้จะคอยพูดขอบคุณอยู่ตลอดแต่วันนี้ฉันก็ยังอยากจะพูดขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณนะคะคุณหมอกู้ คุณเนี่ยนะน่าเบื่อมากๆเลยชอบเอาแต่นั่งทื่ออย่างเดียวเลยนี่พวกเรารู้จักกันมานานขนาดนี้แล้วถือว่าเป็นเพื่อนกันได้แล้วมั้ง เอาแต่เรียกคุณว่าคุณหมอกู้มันดูห่างเหินมากเลยไม่งั้นเปลี่ยนวิธีการเรียกดีกว่าเรียกคุณว่า
เรียกผมว่าอะไรเหรอ
คุณพี่หมอ
คำสรรพนามนี่มัน
คำสรรพนามนี้ดูเหลาะแหละเกินไปหน่อยนะคะไม่ค่อยดีเลยเปลี่ยนดีกว่า เรียกว่า ฮะเรากู้มันเหมาะกับนิสัยของคุณมากๆเลยเป็นยังไงคะชอบไหม
ชื่ออะไรกันเนี่ย
ไม่ชอบเหรอคะ
หลินจือเซียว
ฮะ
อาจารย์หลินจะต้องกลับมาทำคีโมนะถ้าคุณหาเรื่องแพทย์ประจำตัวของเขาคุณคิดว่ามันจะเหมาะสมเหรอ
อ๋อไม่ค่อยเหมาะสมไม่ค่อยเหมาะสมไม่ค่อยเหมาะแค่ล้อเล่นเอง งั้นต่อไปก็ต้องเรียกคุณว่าคุณหมอกู้เหมือนเดิมคุณหมอกู้
อืม